กันครับว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาในวันนี้จะเจ๋งขนาดไหน
อ่ะวันนี้เอาอะไรมาอะไรไก่อะไรคืออะไร
เตารักโลกครับ
ครับ
เกี่ยวกับไก่ คือเป็นเตาย่างไก่
ไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
เตาย่างไก่ใครๆก็มี
ปัญหาของเตาย่างไก่คืออะไรครับพี่ตาครับ
ก็ย่างไม่ทันไงขายดี
ใช่ครับผมลูกค้าจะตอบจะโมโหไม่ใช่อย่างนั้น ปัญหาของเตาย่างไก่คือควันครับ เวลาย่างไก่เนี่ยเห็นไหมรถเข็นไก่มาควันเนี่ยโอ้โห
แล้วเหม็นด้วยเหม็นมากแล้วมันมาติดตัวเต็มไปหมดแล้วยังไงมันคืออะไรครับนี่มันคืออะไรครับ
ขมงชงเชง ครับผม
เป็นเตาไก่ย่างฮะก็คือเตา
เดี๋ยวไอ้สี่เหลี่ยมนี่เป็นเตาไก่ย่างเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่ได้แปลงร่างครับ
นี่
มันต้องแปลงร่างก่อน
หลายคนจะนึกว่านี่ฟิลิปลิซ่ามาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนี่คือเตาไก่ย่าง
อ่ะเชิญเลยครับกรรมการเชิญเลยนะครับ
ครับก็คือเตาไก่ย่างพรสวรรค์ทั้งหมดจะเวลาฝนตกเขาจะเลื่อนเข้าข้างในแล้วมีฝาปิดก็เวลาเขาแปลงร่างเขาก็จะออกมา
เล็ก ฮะ มียี่ห้อพรสวรรค์ไก่ย่างเลยใช่ไหม โอ้โห มัน
ลักษณะ
โอ้โห จากรถเข็นธรรมดาธรรมดาสามารถแปลงร่างกายเป็นเตาย่างไก่ที่ไม่ธรรมดาได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะพิเศษขนาดไหน
อ่ะประเด็นหลักๆก็คือว่าเป็นเตาไก่ย่าง
ครับเป็นเตาไก่ย่างแล้วก็
เปิดเก็บได้ปิดได้เปิดได้เคลื่อนย้ายได้อ่ะจุดเด่นมีอะไรอีก
ครับ เข้าออกได้ ครับ
แล้วมันไงมันจะไม่มีควันได้ยังไงตรงไหนอ่ะยังไงครับ
แล้ว ก็คือควันของเขานี่จะน้อย
นี่ผมยืนอยู่ตรงหน้านี้เลยนะเนี่ยไม่มีอะไรปะทะผมเลยเนี่ย
ครับ
ยังไม่จุด
ช่วยคุณว่านะครับผม
พี่พระกุ้ง พี่จะมาช่วยขายของหรือจะมาทำให้เสียของกันครับเนี่ย ผมว่าเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะจุดหรือไม่จุดกันแน่
เดี๋ยวตกลงมันจุดหรือยังนี่ตอนนี้
ตอนนี้อุ่นๆอยู่ฮะ
อุ่นๆคือแปลว่าอะไรมัน
ครับ ก็คือมันสามารถที่จะปรับ
เดี๋ยวก่อนเชื้อเพลิงคืออะไร
เป็นถ่านฮะ
ทั่วไป
ทั่วไปฮะ
แบบไหนก็ได้
ใส่เข้าไปยังไงครับ
เป็นถ่าน
ใส่ไปยังไง
ไหนใส่
ใส่ก็สามารถที่จะ
ฮะกรรมการถาม
กดลิฟต์ฮะ
เดี๋ยวยกขึ้นอีกทีนี้ยกขึ้นมาอย่างนี้สบายๆแล้วก็ค้ำเอาไว้เพื่อที่จะยังไงใส่เชื้อเพลิง
ก็คือเขี่ยถ่านเวลาไฟลุกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าไฟไหม้ ไฟติดขึ้นมาจากความร้อนของเตาเนี่ย
มันติดอะไรล่ะ
พอไฟลุกเสร็จปุ๊บเราก็
มาเคลียร์ได้ ให้มากให้น้อยควบคุมได้
ยกหนี เราก็ยกหนี ความร้อนของไฟ
โอ้โห บอกได้คำเดียวครับว่า คิดได้ยังไงครับเนี่ย ระบบไก่สะดุ้งหนีไฟ ระบบนี้จะมีเจ้าตัวตะแกรงที่เชื่อมต่อกับโครงสร้างเหล็กที่สานไขว้กันอีกชั้น เพื่อความสะดวกในการยกขึ้นยกลง และเพิ่มเหล็กค้ำยันเสริมความมั่นคง ในการรับน้ำหนักของตะแกรงนั่นเองครับ เพียงเท่านี้ไก่ย่างของเราก็จะไม่ไหม้เวลาย่างแน่นอน
สิ่งนี้เป็นอะไรฮะ
เป็นสแตนเลส
เป็นสแตนเลสนี่ไขว้กันอยู่นะฮะ
ครับผม
ระหว่างนี้มันมีตารางเกิดขึ้น
ครับตัวนี้ก็จะสามารถเปิดได้ด้วยไปล้างทำความสะอาด
อ๋อถอดเป็นชิ้นๆได้
ไม่คนอื่นเขาก็ทำได้ล้าง
ครับ
มันชิ้นได้
ของเราไม่เป็นตะแกรงขัดไม่สารถ้าสารเนี่ยเขาจะล้างตรงรอยขัด
อ๋อรอยขัดแล้วทำไมต้องให้มันเป็นตะแกรง
เพราะ
ด้วย
มันจะลำเลียงน้ำไก่ที่ถูกย่างด้วยความร้อนเนี่ยไหล
ไหลไปตามนี่แหละฮะ
ครับไหลไปตามเส้น
ลงไปไหนฮะเนี่ย
ลงมาช่องนี้ฮะ
ลงมาช่องนี้ฮะ
นี่แหละฮะ แล้วนี่เอาไปไหนต่อฮะ
นี่ไง
ก็เอาไปเก็บใส่ ขวดแล้วก็เป็นไบโอดีเซลได้ด้วย
คุณเอาน้ำมันไก่ไปเพื่ออะไร
น้ำมันไก่เป็นน้ำมันขายอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองทำอาหาร
มันจะได้สักไม่มันจะได้สักกี่อัน ใช้น้ำมันไก่กับ
ไก่ 10 กิโลกรัมได้น้ำมันไก่1 ลิตรต่อวัน
น้ำมันไก่มีคุณสมบัติยังไง
ก็มีคอเลสเตอรอลสูงแต่ว่า
เขาถ้าสูงก็ไปทำไมก็แย่สิ
มีคุณสมบัติคอเลสเตอรอลสูง
เป็นไบโอดีเซลครับอาจารย์
คุณไกรเลิกผมว่ามันคนละประเด็นกับที่อาจารย์ถามแล้วล่ะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าเตารักโลกนี้มันกักเก็บน้ำมันได้ยังไง ซึ่งหลักการของมันก็คือเมื่อเวลาเราย่างไก่น้ำมันจากตัวไก่จะไหลตามซี่ของตะแกรงที่ผ่านการออกแบบมาอย่างดีและด้วยลักษณะการวางมุมของตะแกรงที่คล้ายการมุงหลังคาทำให้น้ำมันจะไหลมารวมกันที่รางรับน้ำมันอีกต่อหนึ่งล่ะครับคุณผู้ชม และไก่10 กิโลกรัมเราจะได้น้ำมันจากตัวไก่ถึง1 ลิตรกันเลยทีเดียว ซึ่งหากเราเอาน้ำมันไก่ที่ได้ไปผ่านกระบวนการกลั่นเราก็จะได้น้ำมันไบโอดีเซลไว้ใช้กันล่ะครับโอ้โหเตาอะไรกันครับเนี่ยผมว่านี่มันบ่อน้ำมันชัดๆ
เบาๆนะฮะเงียบๆนะฮะ เงียบๆนะทุกคนเงียบๆนะฮะ
เดี๋ยวทำไม
มีหูนะฮะ อาจารย์เห็นไหมฮะ
มีหูยังไงครับผมต้องเป็นฝ่ายถาม
ไงฮะ
ก็นี่เขาบอกว่าไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้ ผมว่ามาขายไก่เนี่ย ไก่มีหู
แม่พี่พลากุ้งมุกไก่มีหูผมคงต้องขอบอกว่าคิดได้ยังไงหรือ